การตัดสินใจซื้อรถใหม่ตอนนี้เป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลือกมันเยอะไปหมดจริง
จะอยู่กับรถสันดาปแบบเดิมๆ หรือจะขยับไปไฮบริด
ๆ หรือจะไป plug-in hybrid เลย
หรือจะโดดไปรถไฟฟ้าเต็มตัวเลยดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้สุดทางเลยครับ
อืม
กับคำถามที่ว่าในระยะยาว 10 ปีเนี่ย รถแบบไหนกันแน่ที่ยิ่งขับยิ่งคุ้ม
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ แต่รวมถึงความปลอดภัยด้วย เรามีข้อมูลแน่น ๆ จาก 2 แหล่งเลย ทั้งงานวิจัยอุบัติเหตุจากไอโอวาสหรัฐอเมริกา แล้วก็บทวิเคราะห์จาก SCB EIC ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อให้เราเห็นภาพตรงกัน ขอเคลียร์คำศัพท์กันเร็วๆก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
รถยนต์สันดาปหรือ ICE ก็คือรถน้ำมันที่เราคุ้นเคยกันดี ส่วน Hybrid HEV ก็คือรถน้ำมันที่มีแบตเตอรี่เล็กๆ มาช่วย มันชาร์จไฟกลับเอง ไม่ต้องเสียบปลั๊กค่ะ
ครับ
ถัดมาคือ Plug-in Hybrid หรือ PHEV อันนี้จะล้ำขึ้นมาหน่อย คือเสียบปลั๊กชาร์จได้ วิ่งเป็นรถไฟฟ้าได้สั้นๆ แต่ก็ยังมีเครื่องยนต์อยู่
อือหือ
และสุดท้ายคือรถไฟฟ้าล้วนหรือ BEV อันนี้ก็ไฟฟ้า 100%เลย ซึ่งความแตกต่างทางโครงสร้างเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลทั้งเรื่องความปลอดภัยและเงินในกระเป๋าของเรา
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ยกแรกเลย เรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ผมว่าคนส่วนใหญ่จะมีความเชื่อฝังหัวอยู่อย่างหนึ่งนะว่า รถ EV ที่มันหนักกว่า เพราะมีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่อยู่ข้างใต้เนี่ย น่าจะปลอดภัยกว่าเวลาชน จริงไหมครับ
เป็นความเชื่อที่เข้าใจได้เลยค่ะ แต่ว่างานวิจัยอุบัติเหตุที่ไอโอวาที่เก็บข้อมูลยาวนานเกือบ 10 ปี ตั้งแต่ 2014 ถึง 2022
ครับ
กลับให้ภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ โดยเฉพาะในการชนที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือการชนด้านหน้าหรือ head on collision ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ อันนี้มันสวนทางกับความรู้สึกคนส่วนใหญ่เลยนะ ที่ว่ารถ EV รุ่นใหม่ๆ นี้ได้คะแนนความปลอดภัย 5 ดาวกันแทบทั้งนั้น
อืม
แล้วข้อมูลจากงานวิจัยมันขัดแย้งกับผลทดสอบการชนพวกนั้นได้ยังไงครับ
คำถามดีมากค่ะ นี่คือความซับซ้อนที่ว่าเลย คะแนน 5 ดาวส่วนใหญ่มาจากการชนกับวัตถุที่หยุดนิ่งในห้องทดลอง
อ่า
แต่ในโลกจริง การชนด้านหน้ามันต่างออกไป ถ้าเราดูโครงสร้างของรถ BEV ส่วนใหญ่นะคะ มันไม่มีเครื่องยนต์ก้อนใหญ่ ๆ ขวางอยู่ข้างหน้า
เหมือนรถสันดาปหรือไฮบริด
ใช่ค่ะทำให้พื้นที่ด้านหน้ากลายเป็นโซนที่ยุบตัวได้เยอะและเร็วมาก
อืม
ในขณะที่รถประเภทอื่นเนี่ย เครื่องยนต์มันทำหน้าที่เหมือนเป็นกันชนชั้นแรก
ช่วยดูดซับแรง
ถูกต้องค่ะ ช่วยดูดซับและกระจายแรงกระแทกไปส่วนหนึ่ง ผลจากงานวิจัยก็เลยชี้ว่า ในการชนด้านหน้าลักษณะเดียวกัน แรงกระแทกที่ส่งมาถึงห้องโดยสารของรถ BEV อาจจะรุนแรงกว่าได้
อ๋อ เข้าใจละ คือพื้นที่ว่างที่เคยคิดว่าเป็นข้อดีในการออกแบบ มันอาจกลายเป็นจุดอ่อนได้ในสถานการณ์จริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะอัตราเร่งของรถ EV ที่เขาว่าเหยียบปุ๊บหลังติดเบาะปั๊บ
ค่ะ
ในฐานะคนชอบรถผมว่ามันขับสนุกมากนะ แต่มันมีผลกับเรื่องความปลอดภัยด้วยเหรอครับ
มีผลโดยตรงเลยค่ะ ความสนุกนั่นแหละค่ะ คือตัวแปรสำคัญ
เหรอครับ
คือมอเตอร์ไฟฟ้ามันให้แรงบิดมหาศาลได้ทันที ไม่ต้องรอรอบเหมือนเครื่องยนต์สันดาปพอไปเจอกับพฤติกรรมการขับขี่ที่ดุดัน หรือที่ในงานวิจัยเรียกว่า aggressive driving
ครับ
มันก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุที่ความเร็วสูงขึ้นไปอีก และแน่นอนว่าอุบัติเหตุที่ความเร็วสูงขึ้น ความรุนแรงก็ย่อมมากขึ้นเป็นเงาตามตัว
ฟังดูเหมือนยกแรกนี่รถ EV จะมีแต่จุดที่น่ากังวลนะเนี่ย แล้วมันมีข้อดีด้านความปลอดภัยกับเขาบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ มันมีอีกมุมเสมอ
ครับ
ในสถานการณ์การชนที่ความเร็วสูงๆเนี่ย น้ำหนักของแบตเตอรี่ที่เคยเป็นข้อถกเถียงกลับกลายเป็นพระเอกเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
เพราะด้วยกฎฟิสิกส์พื้นฐาน รถที่มวลมากกว่าจะรักษาโมเมนตัมไว้ได้ดีกว่าทำให้แรงกระทำต่อผู้โดยสารน้อยลง ซึ่งข้อมูลก็ยืนยันว่ามันช่วยลดโอกาสการบาดเจ็บรุนแรงได้ดีกว่ารถที่เบากว่าค่ะ
นอกจากเรื่องน้ำหนักล่ะครับ
อีกเรื่องคือเทคโนโลยีค่ะ รถ BEV และ PHEV รุ่นใหม่ๆ มักจะจัดเต็มเรื่องระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง หรือที่เรียกกันว่า ADAS มาให้เป็นมาตรฐาน
ADAS ที่ว่านี่ก็คือพวกระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ระบบพวกนี้แหละ จากข้อมูลพบว่ามันช่วยลดอุบัติเหตุได้อย่างมีนัยยะสำคัญ โดยเฉพาะในสถานการณ์คับขัน เช่น ในที่แสงน้อย หรือตอนเลี้ยวในมุมอับที่สายตามนุษย์อาจจะพลาดได้ง่าย
สรุปแล้วในยกแรกเรื่องความปลอดภัยนี่ ดูเหมือนจะยังไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจนนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แต่ละแบบก็มีจุดแข็งจุดอ่อนในสถานการณ์ที่ต่างกันไป
งั้นเรามาดูยกที่ 2 กันดีกว่า เรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญที่สุด
เงินในกระเป๋า
เงินในกระเป๋าครับ รถคันไหนจะทำให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุดในระยะยาว
เป็นยกที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยค่ะ
ผมมีข้อมูลจาก SCBEIC อยู่ในมือพอดีเลยครับ เขาคำนวณต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของรถ 10 ปี โดยตั้งโจทย์ว่าเป็นรถราคาประมาณ 700,000 บาท วิ่งปีละหมื่นกิโล
อืม
โอ้ผลออกมาน่าแปลกใจมากครับ กลายเป็นว่ารถไฟฟ้า BEV คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวเฉยเลย
คุ้มสุดเฉยเลย
ICE ที่ 460,000 ครับ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงครับ ทั้งที่ราคาเริ่มต้นของ BEV ก็มักจะแพงกว่า
มันคือมายากลของตัวเลขที่ซ่อนอยู่ค่ะ ถ้าเราแกะดูไส้ในจะเห็นภาพชัดเลย
ครับ
ด้านที่ BEV ชนะแบบขาดลอยมีอยู่ 2 เรื่องหลักๆ 1 คือค่าพลังงาน จากการคำนวณค่าชาร์จไฟเฉลี่ยของรถ EV อยู่ที่ประมาณ 62 บาทต่อวันเท่านั้นเอง
62 บาท
ใช่ค่ะ ถูกกว่าค่าน้ำมันของรถสันดาปเกินครึ่ง 2 คือค่าบำรุงรักษา ตรงนี้ BEV ก็กินขาดเพราะถูกกว่ารถประเภทอื่นถึง 3 เท่า
3 เท่าเลยเหรอครับ
ค่ะ เหตุผลก็ไม่ง่ายคือ มันไม่มีของเหลวที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ อย่างน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่าเครื่องยนต์สันดาปที่ซับซ้อนมาก
ฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยนะครับ มันต้องมีกับดักหรือต้นทุนแฝงที่คนมองไม่เห็นซ่อนอยู่แน่
ๆ ถูกต้องค่ะ และเป็นกับดักที่ใหญ่มากด้วย มีอยู่ 2 เรื่องที่เป็นเหมือนฝันร้ายของคนใช้รถ EV ตอนนี้ เรื่องแรกที่น่ากังวลที่สุดคือค่าเสื่อมราคาหรือ depreciation ค่ะ
ๆ ครับ
จากข้อมูลพบว่ามูลค่ารถ BEV และ Hybrid อาจจะหายไปเกือบ 50%
50%
ตั้งแต่ปีแรกเลยด้วยซ้ำ เทียบกับรถสันดาปที่ยังเก่งกว่า ยังรักษามูลค่าไว้ได้ถึง 67%
โห 50%ในปีแรกเลยเหรอครับ ทำไมมันถึงได้โหดขนาดนั้น
เหตุผลหลักๆ เลยคือสงครามราคาในตลาดรถ EV ค่ะ
อ๋อ
ค่ายรถจีนเปิดตัวรุ่นใหม่พร้อมกับหั่นราคาลงเรื่อยๆ มันเลยกระทบชิ่งไปที่ราคารถมือสองโดยตรงทำให้ราคาตกแบบดิ่งเหวเลย
เข้าใจได้เลย
อีกเรื่องที่เป็นกับดักก้อนใหญ่ไม่แพ้กันคือค่าเบี้ยประกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้เบี้ยประกันของรถ BEV แพงกว่ารถสันดาปกับไฮบริดเกือบเท่าตัว
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ ทำไมเบี้ยประกันถึงแพงขนาดนั้น ทั้งที่เทคโนโลยี ADAS ก็เยอะกว่า น่าจะช่วยลดอุบัติเหตุได้ไม่ใช่หรอครับ
นั่นคือสิ่งที่บริษัทประกันก็กำลังคิดหนักอยู่ค่ะ ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้เบี้ยยังสูงอยู่ก็เพราะว่า
ครับ
1. ราคารถยังผันผวนมาก 2. อะไหล่บางชิ้นยังมีน้อยและแพงมหาศาลโดยเฉพาะแบตเตอรี่
อือหือ
และที่สำคัญคืออู่ซ่อมที่เชี่ยวชาญจริง ๆ ยังมีจำกัดทำให้ต้นทุนการซ่อมแต่ละครั้งมันสูงมาก บริษัทประกันก็เลยต้องตั้งเบี้ยไว้สูงๆ เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองไปก่อน
แสดงว่าต้นทุนที่แท้จริงของ BEV มันไม่ใช่แค่ราคาซื้อหรือค่าชาร์จไฟ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือความเสี่ยงทางการเงินก้อนใหญ่ที่เราต้องแบกรับทั้งตอนขายต่อและตอนจ่ายค่าประกันในแต่ละปีเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
พอพูดถึงประสบการณ์จริงแบบนี้ ผมนึกถึงเคสหนึ่งในพันทิปเลย
ค่ะ
มีคนมาแชร์ประสบการณ์ใช้ Toyota Prius ซึ่งเป็นรถไฮบริด HEV มา 8 ปี เขาบอกว่ามันประหยัดน้ำมันได้แบบเปลี่ยนชีวิตเลย
โห
วิ่งในเมืองสลับนอกเมืองได้เฉลี่ย 20 กิโลเมตรต่อลิตร เทียบกับรถคันอื่นในบ้านที่ทำได้แค่ 9-11 กิโลลิตรเอง คำนวณคร่าวๆ คือ 10 ปีนี้ประหยัดค่าน้ำมันไปเป็นแสนเลยนะครับ
เป็นแสนเลย
โดยที่ระบบไฮบริดยังไม่เคยงอแงเลย
นั่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่าเทคโนโลยีไฮบริดมันพิสูจน์ตัวเองเรื่องความทนทานและความประหยัดมานานแล้ว
ครับ
และมันยังมีอีกข้อมูลที่น่าสนใจจาก Consumer Reports ที่มีคนเอามาแชร์เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะสวนทางกับความรู้สึกของคนทั่วไปนิดหน่อย
ยังไงครับ
คือผลสำรวจในต่างประเทศพบว่าค่าบำรุงรักษาโดยเฉลี่ยที่ผู้บริโภคจ่ายจริงสำหรับรถ PHEV หรือ Plug-in Hybrid เนี่ย มันต่ำกว่าหรือเท่ากับรถไฟฟ้า BEV ด้วยซ้ำค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทั้งที่ PHEV มีทั้งเครื่องยนต์ ทั้งระบบไฟฟ้า มันน่าจะซับซ้อนกว่าและค่าซ่อมแพงกว่าไม่ใช่หรอครับ
ใช่ค่ะ หลายคนก็คิดแบบนั้น แต่เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเทคโนโลยี PHEV มันมีการพัฒนาต่อยอดมาจาก HEV มานานกว่าทำให้ชิ้นส่วนและองค์ความรู้ในการซ่อมบำรุงมันแพร่หลายและเข้าถึงง่ายกว่า
อ๋อ
เมื่อเทียบกับ BEV ที่ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่สำหรับอู่ซ่อมทั่วไปในหลายๆที่
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมทั้งเรื่องความปลอดภัยและค่าใช้จ่ายแล้ว งั้นมาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วใครเหมาะกับรถแบบไหนกันแน่ครับ
ถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกัน มันจะนำเราไปสู่คำตอบนั้นได้เลยค่ะ
ครับ
เราสามารถแบ่งตามไลฟ์สไตล์ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับรถไฮบริดไม่ว่าจะเป็น HEV หรือ PHEV จะเหมาะมากสำหรับคนที่ยังต้องเดินทางไกลบ่อยๆ
อือหือ
หรืออยู่ในพื้นที่ที่สถานีชาร์จยังไม่ครอบคลุม เพราะมันให้ความยืดหยุ่นสูงมาก อยากเติมน้ำมันเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถเลย
ครับ
โดยเฉพาะ PHEV นี่คือคำตอบของคนใช้รถแบบผสมผสานเลยค่ะ วันธรรมดาวิ่งในเมืองก็ใช้ไฟฟ้าไปประหยัดสุดๆ
ใช่ฮะ
พอวันหยุดอยากจะขับไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆ ก็มีเครื่องยนต์ให้สบายใจ ไม่ต้องวางแผนเรื่องจุดชาร์จให้วุ่นวาย
แล้วฝั่งรถไฟฟ้าล้วนหรือ BEV ล่ะครับ ใครคือกลุ่มเป้าหมายตัวจริง
BEV จะเหมาะที่สุดสำหรับคนที่มีจุดชาร์จที่บ้านหรือที่ทำงานเป็นหลักค่ะ
ต้องมีที่ชาร์จประจำ
ใช่ค่ะ เพราะนั่นคือหัวใจของการใช้งานที่สะดวกและต้นทุนต่ำจริง ๆ รวมถึงคนที่มีเส้นทางการขับขี่ในแต่ละวันที่ค่อนข้างชัดเจนและตายตัว ไม่เกินระยะทางที่รถวิ่งได้
ครับ และที่สำคัญคือ คนที่ตั้งใจจะใช้รถยาวๆ และมุ่งเน้นความประหยัดค่าพลังงาน กับค่าบำรุงรักษาในระยะยาวเป็นหลัก เพราะอย่างที่ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าใน 10 ปี BEV ประหยัดที่สุดจริง
แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องค่าเสื่อมราคา และเบี้ยประกันที่สูงกว่าให้ได้
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญนะครับ ถึงเราจะเห็นสถานีชาร์จ อย่าง PTTEV Station Plus หรือ PEA Volta ผุดขึ้นมาเยอะมาก
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
แต่ในชีวิตจริงมันก็ยังมีต้นทุนแฝงอื่น ๆ ที่เราต้องเจออยู่
ถูกต้องเลยค่ะ ต้นทุนแฝงที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลา
เวลา
ใช่ค่ะ เราทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพคนต่อคิวชาร์จรถยาวเหยียดช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่นะคะ
ครับ เห็นประจำเลย
ต้นทุนเวลาตรงนั้นน่ะ เรื่องจริงเลย หรือความไม่ครอบคลุมของสถานีชาร์จในบางพื้นที่ที่ยังเป็นจุดอับอยู่ ปัจจัยพวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องนำมาพิจารณาอย่างรอบด้านมาก ๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่คิดจะใช้รถ EV เป็นรถคันหลักคันเดียวของบ้าน
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมา การเลือกรถสักคันในวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาซื้อตอนแรกอีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ
แต่มันคือการลงทุนระยะยาว ที่ต้องมองให้ครบทุกมิติ ทั้งความปลอดภัยที่ซับซ้อนกว่าที่คิด และต้นทุนรวมตลอด 10 ปี ซึ่งข้อมูลก็ชี้ชัดว่า BEV ดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะในเกมระยะยาวด้านความประหยัด
อืม
แต่ก็ต้องแลกมากับค่าเสื่อมราคาที่น่าใจหายในปีแรก ๆ และความท้าทายเรื่องการชาร์จไฟ กับค่าประกันที่ยังเป็นโจทย์ใหญ่
และนี่คือประเด็นสุดท้ายที่น่าจับตามองต่อไปค่ะ ซึ่งอาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้เลยก็ได้
โห
ดิฉันอยากจะพูดถึงมาตรฐานความปลอดภัยแบตเตอรี่ใหม่ของจีนที่ชื่อว่า GB 38031 2025 ซึ่งจะมีผลบังคับใช้จริงในปี 2026
มาตรฐานใหม่นี้มันจะเปลี่ยนเกมได้ยังไงครับ
มันคือการยกระดับความปลอดภัยไปอีกขั้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ เพราะมาตรฐานนี้กำหนดไว้อย่างชัดเจนและเข้มงวดมากว่า แบตเตอรี่ห้ามลุกไหม้หรือระเบิด
ห้ามเลย
ใช่ค่ะ ห้ามเด็ดขาด แม้จะเกิดภาวะที่เซลล์แบตเตอรี่ร้อนผิดปกติจนควบคุมไม่ได้ หรือที่เรียกว่า thermal runaway ก็ตาม
ครับ
ซึ่งต่างจากมาตรฐานเดิมที่ยังอะลุ่มอล่วยให้มีสัญญาณเตือนก่อนเกิดเหตุ 5 นาทีได้ แต่นี่คือศูนย์เลย คือต้องไม่เกิดไฟไหม้
อือหือ
ดิฉันเลยอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า
ครับ
มาตรฐานความปลอดภัยที่สูงขึ้นนี้ จะเปลี่ยนมุมมองและความเชื่อมั่นของผู้คนที่มีต่อความปลอดภัยของรถ EV ได้หรือไม่
อืม
และที่สำคัญกว่านั้น มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเบี้ยประกันที่เคยเป็นจุดอ่อนสำคัญของรถ EV ให้ลดลงในอนาคตได้หรือเปล่า
น่าคิดมากครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ